สวัสดีครับ ผมชื่อนายก้องภพแก่นปรีชา รหัสนักศึกษา 63172310148-4 สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าเทียบโอนนะครับ ครับต่อจาก การใช้งานโปรแกรมเบื้องต้น EP ที่แล้วนะครับ จะมาสอนวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยกดเข้าที่โปรแกรม Pure Python เวอร์ชัน15 นะครับ กดขึ้นมาจะได้หน้าต่างประมาณนี้ครับ อันนี้คือการตั้งค่าชื่อครับ ในที่นี้ผมจะมาทำการเขียน โปรแกรมดังรูปนี้นะครับ คือการ ทำให้การ กดสวิตช์สตาร์ทหลอดไฟจะเป็นสีเขียวครับ ทำงานตลอดเวลา และหลอดสีเหลือง คือตัวนี้นะครับทำการติดกระพริบที่ความถี่1 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ทำการกด stop ไฟทั้งหมดจะหยุดทำงานนะครับ โดยรหัสของผมจะอยู่ที่ 48-4 เลขตัวท้ายก็คือ 4 นะครับ ความถี่ที่ 4 ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับทำการตั้งค่าชื่อ โปรเจกต์ครับ เป็นการตั้งค่าชื่อก็ชื่อ ครับ ต่อมาจะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Add New Device ครับ ทำการเลือกบอร์ด controller นะครับ ในที่นี้ก็ใช้บอร์ดเดิมครับ S7 2000 ต่อมาใช้ตัว CPU ที่AC DC Delay จะใช้เป็นบอร์ดตัวเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับ ครับ ต่อมาจะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ ต่อไปเข้าไปที่โปรแกรมบล็อกครับ เข้าที่เมนู B1 ครับ ครับ ถึงหน้านี้ก็จะเริ่มทำการเขียนนะครับ เขียนฟังก์ชันในการทำงานของประมาณนี้ครับ Network 2เราไม่ได้ใช้กด delete ได้เลยครับ ครับจะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างทำเร็วนิดนึงนะครับ ต่อไปจะเป็นการเขียนชื่อนะครับ ตั้งชื่อโปรแกรม ในที่นี้ฟังก์ชันของผมจะเป็น รหัส 4 นะครับ ก็คือจะใช้เป็น %m 200.4 นะครับ จะเป็นฟังก์ชันของ clock นะครับ ต่อมาก็ output ครับ output ตัวที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็นการตั้งชื่อแท็กนะครับ เรียงเลยนะครับ 1 2 แท็ก 1 แท็ก 2 แท็ก 3 แท็ก 4 จะเข้าไปที่PLC tag นะครับ ต่อมาเข้าไปที่ show all tag ครับ แท็กที่ 1 จะเป็น start นะครับ แท็กที่ 2 นะครับ จะเป็น stop แท็กที่ 3 นะครับ จะเป็น output ของLED สีเขียว ผมจะตั้งชื่อเป็น LED ครับ แล้วก็ green ต่อมานะครับจะเป็น ฟังก์ชัน clock ครับ ในที่นี้จะเป็น clock m 200.4 นะครับ ทำการตั้งชื่อนะครับ จะเป็น ชื่อ clock m 200.4 นะครับ clock จะอยู่ที่ 1.25 นะครับ ถ้าไม่ชัวร์ ตอน compile โปรแกรมจะสามารถแก้ได้ครับ มันจะมีฟังก์ชันให้เลือกครับ ไปดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อมาแท็ก 5 นะครับ จะเป็นไฟสีเหลืองนะครับ ครับ เมื่อทำการตั้งชื่อเสร็จแล้วครับ กลับมาที่หน้า main OB ครับ จะดูว่าโปรแกรมเราได้เปลี่ยนชื่อหรือยังครับ อันนี้คือ start นะครับ เป็นปกติปิดครับ ต่อมา stop นะครับ เป็นปกติเปิดครับ ขออภัยครับโปรแกรมตรงนี้ผมเขียนผิดครับ ขอทำการแก้ก่อนครับ เดี๋ยวทำการแก้ใหม่หมดเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เมื่อทำการแก้นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันเดิมที่เราเคยเขียนได้ ชื่อก็จะมาเลยนะครับ มันจะมาพร้อมชื่อพร้อมแท็กมาเลยนะครับ ต่อไปเป็น output Q0.1 ครับ อันนี้เป็น LED ครับ ครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อไปไปเข้าที่Device Configuration นะครับ เลื่อนแท็บขึ้นมาข้างบนนิดนึงครับ มันจะเห็นแถบ menu bar ครับ มันเป็น General Cost Reference แล้วก็ Compile นะครับ ทำการคลิกที่ตัวบล็อกนะครับ ครับ ต่อมาเข้าที่ System and Clock Memory นะครับ ให้ทำการคลิกEnable นะครับ ต่อมาตั้งค่า MBX ที่ 100 นะครับ ตัว Clock Memory Bit ก็ทำการกดคลิกที่ Enable นะครับ แล้วก็ตั้งค่า MBX ที่ 200 ครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันในการใช้งานของ Clock นะครับ จะมีความถี่ให้เลือกก็คือที่ 200.0 ก็คือเป็น 10 เฮิรตซ์ 200.1 จะเป็น 5 เฮิรตซ์ 200.2 จะเป็น 2.5 เฮิรตซ์ 200.3 จะเป็น 2 เฮิรตซ์ครับ ในรหัสของผมจะเป็น 200.4 นะครับ ก็คือความถี่ที่ 1.25 เฮิรตซ์นะครับ ครับ เมื่อทำการใส่ค่าป้อนค่าเรียบร้อยแล้ว กดไปที่ main OB ครับ ต่อไปนะครับ ทำการ save project คลิกที่ Compile ต่อไปนะครับ กดที่ Start Simulation อาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ ใครไม่ทันก็สามารถย้อนดูได้นะครับ ต่อมาทำการกด Start Share นะครับ มันจะทำการส่งป้อนข้อมูลไปยังตัว PLC นะครับ เมื่อขึ้นที่ตัวนี้ก็ทำการติ๊กและติ๊ก LED Flash Load นะครับ เราจะเป็น Flash LED จากนั้นทำการโหลดนะครับ ต่อมาจะขึ้นหน้าต่างโหลด Preview นะครับทำการกดโหลด ต่อมาจะขึ้นหน้าต่าง โหลด Result นะครับ ตัว Start Module จะเป็น No Action อยู่ให้ทำการเปลี่ยนเป็น Start Module นะครับ จากนั้นกด Finish ต่อมาจะเป็นการ แสดงการทำงานของโปรแกรมนะครับ กด Monitoring On Off นะครับ จะเห็นได้ว่า ตัว M 200.4 นะครับ หรือตัว Clock สัญญาณความถี่ที่ 1.25 เฮิรตซ์นะครับ จะทำการกระพริบอยู่ แต่ว่ายังไม่แสดงไฟสถานะ การทำงานนะครับ เงื่อนไขในการทำงานนะครับ ก็คือทำการกดสวิตช์สตาร์ทหลอดสีเขียวจะทำงานติดตลอดเวลาและหลอดไฟสีเหลือง ทำการติด กระพริบที่ความถี่ ตามรหัสของเรานะครับ แล้วก็เมื่อการทำการกด stop ไฟทางนี้สัญญาณทั้งหมดจะหยุดทำงานนะครับ การเริ่มการทำงานนะครับ ให้คลิกขวาที่ตัวสถานะ จากนั้นไปคลิกที่ Modify เปลี่ยนการตั้งค่าเป็น 1 ครับ ครับ จะเห็นได้ว่าหลอดสีเขียวจะทำงานติดตลอดเวลานะครับ แล้วก็หลอดสีเหลืองจะทำการกระพริบตามความถี่ที่เราได้ป้อนไว้นะครับ ในส่วนของปุ่ม Start นะครับมันจะเป็น Push Button มันจะเป็นแบบกดปิดกดติดปล่อยดับนะครับ เมื่อเราทำการกดแล้วให้คืนค่าสถานะได้ครับ โปรแกรมก็จะทำงานประมาณนี้ครับ ต่อมาทำการกด Stop นะครับ ให้เปลี่ยนหน้า Contact ครับ ครับ เมื่อทำการกด stop นะครับ โปรแกรมทั้งหมดจะหยุดทำงาน หลอดไฟสีเขียวก็จะดับ แล้วก็หลอดสีเหลืองก็จะดับด้วยครับ เช่นเดียวกับปุ่ม start นะครับ ปุ่ม stop จะเป็น push button เมื่อทำการกดแล้วจะคืนค่าสถานะเดิม ให้ทำการเปลี่ยนค่าสถานะคืนนะครับ ครับจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ส่วนตัวโปรแกรมเมื่อทำการหยุดการใช้งานนะครับ ให้ทำการ stop CPU ก่อนนะครับ กดโอเคครับ จากนั้นมาคลิกที่Monitoring on off นะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ จากนั้นจะเป็นการหยุดทำงานของโปรแกรมนะครับ จะสามารถทำการแก้ไขได้ครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ